กิจกรรมความเพียรสาม ครั้งที่แปด วันที่ยี่สิบแปด เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้านายรัตน์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา รหัส สามสี่แปด อี พี สอง บทที่หก ธรรมจักร กัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาลานาสิยังวิหารติสิปตเนมิกทาเยตัตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายาสัมโพธายานิภานายาสังวัตติอายเมวะอริโยอัตทังคิโกมาโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิภานายาสังวัตติทังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปติเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลพันติตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหคตาตัตตาตัตตาภินันทินีเสยทีทางกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิลาคะนิโรโท จาโคปฏินิสักโกมุตติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตทังคิโกมาโคเสยทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวัน จะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตา วาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมะเกสัสสมณพามมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมะเกสัสสมณพามมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมา สัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาธิอกุปปาเมวิมุตติอะยมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะบนเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนอายัสมโตโกทัญญาสวิละชังวีตมลังธรรมมาจากขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยกรรมังสัพพันตังนิโร ทธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานาสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตลังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเลนวาธัมมุนาวาเกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานลติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานลตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปัตตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเลนวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะเตนะชเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมโลกาสัตโทอาภุคาชิอายัญจัทสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุลโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญโยตเววนามัง อโหสิติ